สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววริศรา ริยบุตร นักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทย ชั้นปีที่ สาม คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีค่ะ สำหรับเนื้อหาวิชาภาษาไทยที่จะนำมาสอนในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องคำพ้องนั่นเองค่ะ ตามความหมายของพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถานนะคะคำว่า พ้อง หมายถึง ต้องกัน ตรงกัน ซ้ำกัน เหมือนกัน ดังนั้นคำพ้องนะคะจึงเป็นคำที่มีความเหมือนกันนั่นเองค่ะ โดยจะแบ่งออกเป็น สาม ลักษณะด้วยกันนะคะ หนึ่ง คำพ้องรูป สอง คำพ้องเสียง และ สาม คำพ้องความหมาย หรือคำไวยพจน์ที่เรารู้จักกันนั่นเองค่ะ
คำพ้องรูป คือคำที่เขียนเหมือนกัน แต่ออกเสียงต่างกัน และมีความหมายต่างกัน ตัวอย่างเช่น คำนี้ ถ้าอ่านว่าเพลา จะหมายถึง แกนสำหรับสอดในดุมรถ หรือดุมเกวียน แต่ถ้าอ่านว่าเพลา จะหมายถึง กาล คราว หรือเวลานั่นเองค่ะ คำนี้ถ้าอ่านว่ามน ความหมายคือ รูปทรงกลมๆ โค้งๆ ไม่เป็นเหลี่ยม แต่ถ้าอ่านว่า มนะ จะหมายถึง ใจ คำนี้ถ้าอ่านว่า สะ ความหมายคือ แอ่งน้ำขนาดใหญ่ แต่ถ้าอ่านว่า สระ จะหมายถึง ตัวอักษรที่ใช้แทนเสียงสระ เช่น สระอะ สระอา ต่อมามาดูความหมายของคำพ้องเสียงกันค่ะ คำพ้องเสียง คือคำที่ออกเสียงเหมือนกัน แต่เขียนต่างกัน และมีความหมายต่างกัน มาดูตัวอย่างกันค่ะ คำว่าซ่อม คำแรก ใช้สอเสือเป็นพยัญชนะต้น มีความหมายคือ เครื่องใช้จิ้มอาหารที่ใช้คู่กับช้อน ซ่อมคำที่สอง ใช้ซอโซ่ มีความหมายคือ ทำสิ่งที่เสียหรือชำรุดให้กลับมาใช้การได้ ต่อมาคำว่า หญ้า คำแรกหมายถึง พืชที่ขึ้นตามพื้นดินพวกหนึ่ง ส่วนคำที่สอง หมายถึง แม่ของพ่อ ตัวอย่างต่อมา คำว่า รถ ที่ใช้ดอเด็กสะกด หมายถึง การเทน้ำ หรือของเหลวไปยังสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ส่วนคำว่ารถ ที่ใช้ถอถุงสะกด หมายถึง ยานพาหนะมีล้อสำหรับเคลื่อนไป คำพ้องความหมายหรือคำไวยพจน์ คือคำที่มีความหมายเหมือนกัน แต่เขียนต่างกัน และออกเสียงต่างกัน ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้ในการแต่งคำประพันธ์ให้มีความสละสลวย และไพเราะมากยิ่งขึ้น ตัวอย่างคำไวยพจน์ของพระจันทร์ เช่น โสม บุหลัน รัชนีกร แข ตัวอย่างคำไวยพจน์ของพระอาทิตย์ เช่น ทินกร ตะวัน ทิวากร ภานุ ตัวอย่างคำไวยพจน์ของดอกไม้ เช่น ผกา โกสุม บุปผา บุษบา ดังในบทประพันธ์นี้นะคะ จะเห็นได้ว่า กวีได้มีการใช้คำไวยพจน์ คือคำว่า หล้า ที่หมายถึงแผ่นดิน มหรรณพ หมายถึงห้วงน้ำ มัจฉา หมายถึง ปลา ภุมรา หมายถึง แมลงภู่ ผกาและโกสุม หมายถึง ดอกไม้ และปทุม หมายถึงดอกบัว สุดท้ายนี้มาทบทวนคำพ้องทั้งสามลักษณะกันค่ะ คำพ้องรูป เขียนเหมือนกัน คำพ้องเสียง ออกเสียงเหมือนกัน และคำพ้องความหมายหรือคำไวยพจน์ ความหมายเหมือนกัน ได้เรียนรู้เรื่องคำพ้องกันไปแล้ว ก็อย่าลืมนำไปใช้ให้ถูกต้องตามความหมายด้วยนะคะ